วิธีลากเส้นเพื่อป้องกันไม่ให้คนมาล้ำเส้นมีอะไรบ้างไปดูกันเลย เพราะทุกความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีพื้นที่ส่วนตัวครับ ไม่ว่าน้องดีด้อเนี่ยจะคบกับแฟนนะครับหรือน้องเนี่ยมีพ่อแม่ของน้องเนี่ยเออหรือน้องมีเพื่อนสนิทในกลุ่มเนี่ยน้องก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวในทุกความสัมพันธ์นะครับ น้องเคยเจอแฟนเนี่ยแอบดูโทรศัพท์มือถือน้องไหมครับ ตอนที่น้องไปอาบน้ำทำไมแฟนเนี่ยถึงแอบดูมือถือของแฟนตอนแฟนอาบน้ำครับเพราะเขาไม่ไว้ใจครับเขากลัวน้องเนี่ยมีกิ๊กครับบางทีแฟนน้องเนี่ยเขาจำรหัสปลดล็อกมือถือน้องได้ด้วยครับหรือถ้าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูกเนี่ยเช่นถ้าลูกยังเด็กอยู่เนี่ยแม่เนี่ยอาจจะเออเฮียบใช่ไหมก็ไปดูแลทุกอย่างแต่พอลูกเริ่มโตเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ยขึ้นมหนึ่งอย่างนี้ครับแล้วแม่ก็ยังทำตัวกับลูกเนี่ยเหมือนตอนลูกห้าขวบครับอย่างนี้ไม่ได้ครับเพราะเด็กวัยรุ่นเนี่ยมันจะเริ่มมีพื้นที่ส่วนตัวนะครับพ่อแม่บางคนเนี่ยบังคับลูกทุกอย่างครับมึงต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ครับน่ารำคาญครับหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนกับเพื่อนเนี่ยมันก็มีเส้นนะครับไม่ใช่ว่าเพื่อนสนิทเนี่ยจะเสือกได้ทุกเรื่องในชีวิตของเรานะครับฉะนั้นนิยามของพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยพี่จะยกตัวอย่างครับเช่นจดหมายส่วนตัวอย่างนี้ครับหรือว่าไดอารี่ที่น้องเนี่ยจดโน้ตทุกวันเนี่ยแล้ววางไว้บนโต๊ะในห้องนอนของน้องครับแล้วถ้าพ่อแม่เนี่ยแอบบุกเข้าไปในห้องนอนน้องแล้วเขาเปิดอ่านเนี่ยน้องจะชอบไหมครับหรือไฟล์ต่างๆในคอมพิวเตอร์ของน้องเนี่ยถ้าน้องไม่ได้ใส่รหัส password ตอนเปิดคอมเนี่ยเออแล้วพ่อแม่แอบมาเปิดดูเงี้ย <laughs> รู้ว่าน้องดูหนังญี่ปุ่นเรื่องอะไรบ้างงี้ครับมีไฟล์ Excel อะไรบ้างในคอมน้องอย่างนี้น้องจะคิดยังไงกับพ่อแม่ครับถ้าเขามาทำงี้กับน้องหรือแม้แต่คนรักหรือว่าเพื่อนสนิทก็ตามหรือแม้แต่ message ในมือถือเนี่ยว่าใครส่ง message มาอย่างเงี้ย ใครแชทข้อความทักแชทมาครับในโซเชียลมีเดียครับน้องจะยอมให้คนในบ้านเนี่ยดูข้อความส่วนตัวของน้องกับเพื่อนกับแฟนหรือเปล่าครับฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันจะมีพื้นที่ส่วนตัวและเส้นแบ่งความสัมพันธ์ครับถ้าเรารู้สึกว่าใครเนี่ยมาลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเราเนี่ยเราจะรู้สึกถูกคุกคามแล้วมันจะเกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยครับหรือว่าคนที่แต่งงานกันเนี่ยหรือคู่รักเนี่ยเออแล้วอยู่ใช้ชีวิตอยู่กินในห้องแคบๆเนี่ยในห้องสตูดิโอสามสิบตารางเมตรอย่างเงี้ยมันไม่มีห้องแยกเนี่ยให้เขาไปนั่งอ่านหนังสือคนเดียวนะครับหรือไปฟังเพลงคนเดียวบางคนอินดี้ชอบนั่งวาดรูปคนเดียวอย่างนี้ครับในลักษณะแบบนี้เนี่ยจะมีปัญหาครับเพราะมันจะไม่มีพื้นที่ส่วนตัวนะครับแล้วถ้าน้องกับเมียของน้องเนี่ยแต่งงานกันเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วแม่งเสือกเป็นช่วงโควิดเออเมื่อห้าปีที่แล้วอย่างเงี้ยรัฐบาลเนี่ยสั่งเออล็อกดาวน์ทั่วประเทศทั่วโลกงี้ใช่ไหมน้องออกจากห้องไม่ได้ แล้วน้องเนี่ยต้องทำงานกับเมียของน้อง <laughs> ในห้องสตูดิโอสามสิบตารางเมตรของน้องเนี่ยน้องจะมีพื้นที่ส่วนตัวเออตรงไหนครับ ผู้ชายเนี่ยก็ต้อง work from home ทำงานจากคอมในห้องแคบๆนะครับ แล้วผู้หญิงก็ทำเหมือนกันครับผู้หญิงอีกคนหนึ่งเป็นเซลล์ขายของครับ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็แหกปากคุยกับลูกค้าเนี่ยตลอดวันในห้องสามสิบตารางเมตรนี่ครับ เอออย่างนี้เรียกว่ามีพื้นที่ส่วนตัวยังไงครับ นี่นี่จึงเป็นเหตุผลครับว่าคู่รักจำนวนมากเนี่ย เออเลิกกันในช่วงโควิดครับน้อง โดยเฉพาะคนที่ไม่รวยไม่มีพื้นที่แยกห้องเนี่ยไม่มีพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยเพราะการล็อกดาวน์เนี่ยมันคือการฝืนธรรมชาติของมนุษย์นะครับหรือว่าน้องเนี่ยเป็นแฟนกันแล้วเอารูปหลุดเนี่ยไปแฉอย่างนี้ครับ หรือมีรูปที่ทำให้เพื่อนน้องเนี่ยอับอายครับแล้วน้องเอาไปโพสต์ลงโซเชียลครับ เออมันคืออาชญากรรมเลยครับเป็นคดีอาญาเลยครับกรณีศึกษาเช่นแม่กับลูกงี้ครับน้องสมัยก่อนเนี่ยแม่เนี่ยตอนลูกคนนี้ห้าขวบเนี่ยเขาเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยอยากจะเข้าห้องน้ำคนเดียวครับเออแล้วแม่บางคนปรับตัวไม่ทันครับลูกจะเข้าห้องน้ำแม่เดินตามเข้าไปทุกครั้งอย่างนี้ก็ไม่ใช่ครับหรือลูกอ่านหนังสืออยู่ในห้องนอนเนี่ยแล้วพ่อแม่อยู่ๆเปิดประตูปั้งเข้ามาเลยไม่เคาะประตูก่อนอย่างนี้ครับน้องเออนี่บ้านหรือศูนย์ตรวจคนเข้าเมืองครับที่จะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ครับเออพ่อแม่จำนวนมากเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ครับก็ทำให้ลูกเนี่ยเกลียดครับน้องเออเพราะไม่เคารพพื้นที่ส่วนตัวของลูกครับ ลูกเราเนี่ยมันเป็นเด็กในสายตาเราก็จริงนะครับแต่สักวันมันก็โตเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ มันอายุสิบกว่าขวบเดี๋ยวก็เริ่มโตแล้วนะครับ เราต้องหัดเคารพความเป็นผู้ใหญ่ของลูกด้วยนะครับไม่ใช่เอาความหวังของพ่อแม่เนี่ยมายัดปากลูกเหมือนยัดซาลาเปาเข้าปากนี่ไม่ใช่ครับบังคับลูกทำนู่นนี่ครับลูกไม่อยากเรียนหมอแต่บังคับให้ลูกเรียนหมออย่างนี้ครับหรือในกรณีคู่รักรักกันต้องไม่มีความลับครับ เออแล้วรหัส เอ ที เอ็ม เนี่ยเราเราต้องบอกแฟนเราด้วยไหมครับเออเช่นโทรศัพท์เนี่ยเราก็ของใครของมันใช่ไหมครับพี่เนี่ยไม่เคยเช็คโทรศัพท์แฟนเลยครับเพราะพี่มั่นใจเดี๋ยว <laughs> ว่าเขาไม่ได้นอกใจครับน้องหรือถ้านอกใจจริงๆเนี่ยก็เลิกอยู่ดีมันไม่มีประโยชน์ที่จะไปเช็คนะครับสุดท้ายก็รู้อยู่ดีครับหรือเป็นเรื่องร่างกายแม้แต่สิทธิในร่างกายของตัวเองในระหว่างคู่รักเนี่ยก็เหมือนกันครับคู่รักบางคนเนี่ยแฟนไม่เต็มใจให้มีอะไรด้วยเออแต่บังคับขืนใจแฟนครับให้มีอะไรด้วยกันอย่างนี้ครับเอออย่างนี้ก็ไม่ได้ครับหรือน้องเนี่ยชอบทำท่าพิสดารท่าหกเก้าอะไรท่ากวางเหลียวหลังงี้ครับแต่แฟนไม่ชอบครับเออหรือจะจิ้มรูอื่นที่ไม่ใช่รูหลักอย่างนี้ครับน้อง <laughs> เออแล้วแฟนไม่เต็มใจแต่ห้ามไปบังคับขืนใจแฟนนะครับรสนิยมของคนเราไม่เหมือนกันครับน้องเนิร์ดหรือน้องไปถามแฟนเรื่องอดีตคนรักอย่างนี้เออมึงมีแฟนมากี่คนแล้วพอแฟนบอกว่าโอ้กูมีแฟนมายี่สิบคนแล้วน้องตกใจ <laughs> โอ้มึงมีแฟนมากกว่าวันทองเลยเอออีนางวันทองสองใจครับ มึงมีแฟนมากกว่าวันทองเนี่ยตั้งสิบแปดคนนะ บางคนเนี่ยระแวงไปถึงแฟนเก่าครับว่าแฟนเนี่ยจะเลิกชอบแฟนเก่าหรือยังครับเออนั่งระแวงครับ มานั่งสัมภาษณ์แฟนครับว่ามึงยังรักเขาอยู่หรือเปล่าอย่างนี้ครับเอออย่างนี้ก็ไม่ได้ครับน้องต้องเชื่อใจแฟนนะครับเออถ้ามันรักอยู่เดี๋ยวก็เลิกกันแค่นั้นเอง <laughs> เออแอบไปเจอกันลับๆอย่างนี้ครับเออหรือว่าเวลาน้องเนี่ยเหนื่อยมาจากงานเนี่ยแล้วน้องอยากเออมีพื้นที่ส่วนตัวนั่งพักผ่อนคนเดียวครับเออแต่ลูกร้องครับทำไงครับเออเมียเรียกไปล้างจานอย่างนี้ <laughs> เออหรือกรณีความสัมพันธ์กับเพื่อนเก่าก็เหมือนกันเพื่อนที่ไม่เจอกันมายี่สิบปีครับแล้วเจอหน้าแล้วก็ขายประกันอย่างนี้ครับ เออหรือยืมเงิน <laughs> เฮ้ยเพื่อนเออน้องซิมูเลต กูคิดถึงมึงว่ะ เออมึงมีเงินให้กูยืมไหมสักสองหมื่นอย่างนี้ครับน้องเพื่อนแบบนี้จะเอาไว้ทำไม หรือกรณีเพื่อนร่วมงานในออฟฟิศหรือที่ทำงานของน้องที่ชอบเสือกครับเช่นเราจะอยู่โอแล้วมันมาแซะครับว่าอยู่ไปทำอะไรอย่างนี้ครับเออหรือเราจะกลับบ้านเร็วเนี่ย <laughs> แต่มันเป็นคนชอบอยู่ดึกแล้วมันมาแซะเราครับเอ้ยทำไมมึงกลับเร็วจังงี้ครับเอออย่างนี้ก็ไม่ได้ครับเรื่องของเขาครับน้องเออหรือคนที่ชอบเหยียดคนอื่นโดยปล่อยมุกตลกครับเออล้อคนอื่นเรื่องสูงต่ำดำผอมครับหรือเป็นเพศที่สามหรือไปวันเยี่ยมญาติเนี่ยเออแล้วญาติทักบอกมึงไปแดกหมูมาทั้งล้าวเหรอทำไมมึงอ้วนแบบนี้ครับการบูลลี่เด็กเนี่ยเริ่มจากคนยุคเบบี้บูมครับในยุคที่เขาเนี่ยเล่นตลกคาเฟ่แล้วบูลลี่คนเป็นออทิสติกกับดาวน์ซินโดรมมาล้อเล่นครับคนพวกนี้ใช้ไม่ได้ครับชอบเหยียดคนอื่นครับทำให้ลูกหลานเนี่ยจำว่าโอ้เราจะเหยียดใครก็ได้ครับเเหยียดว่าคนนั้นปัญญาอ่อนหรือคนคนนั้นเนี่ยเป็นเพศที่สามครับหรือไอ้อ้วนอย่างนี้ครับอ้วนดำครับและครูในโรงเรียนเนี่ยตัวนำเหยียดเลยครับเพื่อนที่อ้วนร้อยกว่าโลเดี๋ยวแล้วดำด้วยแต่ครูเนี่ยไอ้อ้วนดำเออมึงไปทำอะไรมาอย่างนี้ครับเออนำเหยียดในห้องครับแล้วเพื่อนคนอื่นก็หัวเราะตามครับน้องเออซึ่งมันก็มีวิธีครับน้องที่น้องเนี่ยจะลากเส้นแบ่งน้องเนี่ยต้องบอกให้คนที่น้องเนี่ยรู้สึกไม่ดีเนี่ยเพราะเขามาล้ำเส้นน้องเนี่ยให้เขารู้ทันทีครับว่าน้องไม่พอใจนะครับแล้วถ้าเขายังทำซ้ำเนี่ยน้องก็เลิกคบแม่งเลย <laughs> ถ้าคนคนนั้นเป็นเพื่อนน้องเนี่ยน้องก็บอกเออกูเลิกคบกับมึงเลยครับเออลบแม่งทิ้งออกจากไลน์ไปเลยครับน้องเออหรือเป็นคู่รักเนี่ยที่แบบ <laughs> ล้ำเส้นเกินไปเนี่ยคู่รักบางคนเนี่ยพอสื่อสารไปแล้วว่าล้ำเส้นเนี่ยแต่เขายังทำซ้ำน้องก็อาจจะเลิกกับเขาเลยหรือหย่าไปเลยครับ ความสัมพันธ์ที่ล้ำเส้นกันเนี่ยในระยะยาวมันไม่มีทางคืบหน้าไปได้ครับเกิดจากรอยร้าวเล็กๆครับเป็นความความเกลียดครับน้องสุดท้ายน้องก็ต้องเลิกกันอยู่ดีครับหรือพ่อแม่ได้ควบคุมชีวิตลูกเนี่ยจนเกินขอบเขตที่เหมาะสมครับเออลูกก็ทะเลาะกับพ่อแม่ครับแล้วหนีออกจากบ้านครับเออแล้วน้องก็ต้องตั้งคำถามเหล่านี้ครับอะไรที่ทำให้น้องเนี่ยยังทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic นี้ครับ ที่ยอมให้คนคนนั้นเนี่ยมาล้ำเส้นน้องครับเออเช่นเรากลัวเสียเขาไปหรือเปล่าครับเขามีความสำคัญอะไรกับชีวิตเราทำไมเรายอมให้เขากระทำแย่ๆใส่เราซ้ำๆครับ ข้อสองคือว่าเราคิดว่าเราไม่มีทางเจอหาแฟนใหม่ได้ใช่ไหมครับน้อง เออเราเป็นคนที่แย่ขนาดหาแฟนใหม่ไม่ได้เลยเหรอ เราถึงทนคบไอ้ชั่วนี่อยู่เออให้มันบรรลุกล้ำนะ toxic ใส่เราครับน้อง เออต้องหัดตั้งคำถามนะครับ เออหรือบางคนเนี่ยเขา blame เราว่าเราเป็นฝ่ายผิดตลอดเวลาอย่างนี้ครับทั้งที่เราไม่ได้ผิดทุกครั้งนะครับแต่เขาว่าเราผิดอย่างนี้ครับคำถามคือเราจะทนกับความสัมพันธ์ที่ toxic นี้ไปเพื่ออะไรครับหรือเพราะเราเนี่ยไม่ได้รักตัวเองมากพอครับเราเลยยอมให้เขากระทำนะครับเออน้องต้องตั้งตั้งคำถามพวกนี้นะครับเพื่อตัดสินใจครับว่าน้องจะรักษาความสัมพันธ์นี้ต่อไปหรือเปล่าครับเพราะคนที่น้องอยู่ด้วยในชีวิตนานที่สุดเนี่ยคือตัวของน้องเองถ้าน้องไม่รักตัวเองเนี่ยน้องจะไปรักใครได้ครับคำถามคือว่าน้องเนี่ยเคยมีใครมาล้ำเส้นน้องบ้างให้พิมพ์มาครับใต้คลิปครับน้องหรือตัวน้องเองเนี่ยเคยล้ำเส้นใครเนี่ยโดยที่ไม่รู้ตัวหรือเปล่าครับ